ครับวันนี้ก็มาไล่เฟซนี้นะครับไว้เฟซนี้เพราะว่าเควสเจ็ดชั่วโมงเครื่องนู้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ กับพูดคุยนะครับ <coughs> พูดคุยแจ้งข่าวกันเหมือนเดิมนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกเราก็พูดคุยกันนะครับ ก็ยินดีกับน้องซุนด้วยนะครับก็น้องซุนนะครับ F <coughs> เอฟ ซี จากปทุมธานีรายงานตัวครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ เอฟ ซี จากปทุมธานีนะครับ ค่าช่องทางนะครับกาเหมือนเรา <coughs> ไปทำงานกลางวันเราไม่ได้เล่วัวตอนที่เขาใต้ถอดสดนะครับเราก็มาเล่ย้อนหลังจาก YouTube นะครับผมก็มาเล่ย้อนหลังจาก YouTube ของรวบรวมวัวชน นะครับมาเล่ย้อนหลังของรวบรวมวัวชนครับรวบรวมวัวชนกาใต้นะครับกลองฉัดนะครับใต้ร้อยนะครับ กาตอนนี้สถานการณ์ที่ว่าน้ำนะครับภาคใต้เรากับมันท่วมนะครับแต่ว่าไล่จังหวัด ไล่จังหวัดไล่สนามก็ยกเลิกการเคียงนะครับกา แต่ว่าว่ารายการการชนนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ยังประกาศชนกัน ตามที่เคียงไว้แล้วถูกสนามนะครับ กาทราบว่ามีคำสั่งให้เปลี่ยนแปลงบันเบือกาเข้าทางสนามมาแจ้งข้าวพบกับประชาสัมพันธ์กันไปนะครับตอนนี้กับ กาสนามกีฬาชนโคที่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงการเปรียบที่จะทำการเปรียบยืนยันชัดเจนการต่อเช้าวันที่ยี่สิบสอง ครับยี่สิบสองต่อเช้าที่ยืนยันการเปรียบ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆครับที่ยืนยันการเปรียบต่อเช้านะครับสนามกีฬาชนโคบานโซ่ทงคนนายกแชมป์นะครับคนนายกแชมป์จะทำการเปรียบเย้ยกันต่อเช้าเพราะว่าเปรียบไว้ได้เร็วกามันสองวันว่าว่ากับไม่ได้สามวันเต็มจะเปรียบต่อเช้าอีกทีเพื่อทำการชน รายการพิเศษเทศกาลปีใหม่สามวันของนายกแชมป์ที่รายาธิพัฒน์ศรีสนามจุนโกโซ่ทุ่งพร้อมด้วยนายไพห้วยกว้างนะครับกำนันจุก นะครับ ต่อเช้าจะทำการเปรียบอีกครั้งเพื่อทำการชนวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับของนายกแชมป์โซ่ทงนะครับ ส่วนถุงปูสเตเดียมกับเปรียบปฏิมรายการเร็วถ้า กาเพิ่งเปรียบไปเลยแต่ว่ากันนะครับเปรียบปฏิมรายการเร็วของสนามกีฬาชนโคถุงโพสเตเดียมนะครับจะทำการชนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับวัวร้อยๆวัวมันมันเต็มรายการเต็มรูปแบบนะครับ ของสนามกีฬาชนโคบานถุงโพสเตเดียมนะครับ ส่วนสนามอื่นๆนะครับสนามอื่นๆที่จะทำการแข่งขันทำการชน นะครับ กามีต่อจากคนตานีกาต่อชาวเวนกาวันที่ยี่สิบสามกามีชนถามิรัมปัตตลุงนะครับ วันที่ยี่สิบสามจะมีชนที่ถามิรัมปัตตลุงคนไหนวัวไปนะครับ กาชนวันเดียวนะครับวัวสิบสองคู่นะครับชนกันวันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสาม นะครับถามิรัมอาเซนสมิธนะครับ วันดีครับวันดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับกาวันนี้กาไม่ต่อชาไม่มีหัวชนกาผมแจ้งวันเคียงและก็ตารางการชนแต่ละสนามแต่ละสนามนะครับพูดคุยทักทาย นะครับ แล้วก็สมับ สนาม ชนโคกระบี่นะครับรายใหญ่จะทำการชนหยิบซี่หยิบห้าสองวันนะครับอ่าหยิบซี่หยิบห้าสองวันกาวัวเต็มรายการนะครับวัวร้อยๆนะครับของนายสนามบอลอก็ไปติดชนคูพิเศษที่นู่นนะครับกาโตไปแล้ววันเย็นน้องปูก็ไปเยี่ยมกันที่โคก็ไปน้อยนะครับไปชนในสนามรายใหญ่กระบี่นะครับชนกันสองวันเต็มๆนะครับวัวร้อยๆวัวมันๆรายใหญ่กระบี่ นะครับ แล้วก็ช่องทางของรบรัววัวชนก็จะไปซ้อห้าวัวร้อยๆวัวมันๆก็จะไปได้นะครับแล้วก็เก็บไว้ใน YouTube ไปพ่อแม่พี่น้องคนที่ชอบวัวในศิลปะการต่อสู้ของกีฬาพื้นบ้านวัวชนนะครับ เป็นสถานบันเทิงของนักสู้และผู้แสวงโชคนะครับสำหรับกีฬาวัวชนไก่ชนนี้นะครับ คือว่า ไม่มีใคร นะครับที่ว่าเล่นแล้วจะชนะตลอดไม่มีใครเล่นแล้วก็เพตลอดเนี่ยมันต้องมีเพมีนาธรรมดาที่ว่าคนที่ว่าชนะบ่อยๆนะครับเขาก็ถือว่าเช็คข้อมูลดีแล้วก็เล่นรู้จักเขาบนหาแล้วกลับนาแล้วกลับนะครับ ส่วนสนามกีฬาชนคู่บ้าน นานาชาติรัตภูมินะครับหนองบอนก็ส่งโปรแกรมมาแล้วแปดเก้าคู่กับบัวร้อยๆกันสนามกีฬาชนโคนานาชาติรัตภูมินะครับวันที่มานะครับของหนองบอนล้านนายกชัยนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับสนามกีฬาชนโคบ้านโน่งบัวใหญ่ราชดาตรังง่วงลงกำนั่นจิวนะครับตัวช่วงนี้ก็ผมไม่ได้ไปทำเนื้อผมยุ่งที่บ้านหัวกับไม่เคยแม่ก็ไม่เคยสบายตรงอยู่บ้านถึง ไปไหนก็ไม่เคยได้ต้องอยู่ในระไว้แค่แค่แค่ตังตัวนี้ก็ผมให้หนองตักนะครับหนองตักเทนอยู่สามสี่รอบแล้วก็ให้หนองตักนะครับอยู่โน่งบัวใหญ่ราชดาตรัง นะครับส่วนผมก็อยู่กันใส่ข้าวหัวไส้นะครับ ก็ สายเก้าจะทำการชนกันวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสองวัน หัวร้อยๆหัวมันนั่นนะครับไปเลย ข้าไปจัดการใส่ควาลีลายุดไอ้หูหิวนะครับตัวนี้ก็นายม นะครับขายกูคลองสะพานคลองขุนโตตัวนี้ไอ้หูหิวแชมป์ชนแชมป์ตัวนี้ชนกันสามล้านสองแสนบาทนะครับชนกำลังซาด ห้าโมงทอง หรือว่าไอ้ต้นกับตีมันโอวิรัตบ้านนาเคียนนะครับกูนี่ชนกันมันแน่นอนนะครับไอ้หูหิวกับไฟชนไม่ต้องห่วงไล่หุ่นไล่ไฟชนะผลสวัสดิ์กระโชไว้ นะครับไอ้ต้นก็ชนซี่หุ่นที่หน้าไส้ชนะหุ่นหลังเพื่อนชนะพญาคู่กับนั่นหมดนะครับถือว่า แชมป์ชนแชมป์กับถ้าไม่ขึ้นไปชิงแชมป์ก็ไม่ได้เป็นแชมป์สำหรับ อ่ากูไอ้ต้นกับไอ้หูหิวแล้วก็ไอ้ปานกับ ไอ้ปานก็ไม่ใช่ดำวังคีรีรังนะครับตัวนี้ก็ไม่เคยไปเคยทนขึ้นไปชนฝากเนื้อทุกแทงแต่ว่าตัวเราอดทนกับเอาหลังเพื่อนชนะ จันเจ้านะครับ มาพบกับไอ้นินจานะครับไอ้นินจาจันทร์วุฒินินจาก็ชนะมาหลายหนแล้วก็มาเพ เส้งระวีที่โซ่ทงหนึ่งหนแล้วก็ลบกลับไปชนะรอดไม่เพไกที่นะครับคนหลังสุดก็ชนะสงขลานะครับสำหรับไอ้นินจาจันทร์วุฒินะครับทีมนี้ขู่นี้นุกแน่นอนนะครับชนกันสองล้านสองแสนนะครับคู่เอกพิเศษของสนามกีฬาชนโคบานใส่ข้าวบัวใส่ก้มนั่นหรือนิมทองนะครับ สนามที่ไม่เปลี่ยนแปลงวันเคียงผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับที่ไม่เปลี่ยนแปลงวันเคียงก็คือว่าที่เคียงแน่นอนต่อเช้าแล้วก็วันที่ยี่สิบสองเคียงกันแน่นอนที่สนามชนโคบานโซ่ทุ่งนะครับตามที่เขาส่งไลน์มาให้ผมแล้วก็วันที่สามสิบอย่างส่งไลน์ครับก้องกำนันเหลือนิมทองการทำการเคียงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนกองพิซักหน้าเดิมนี่ก้องปัตตาลุง ถามีน้ำกายกเหลือการเคียงนะครับมีแต่รายการวันชนนะครับ วันนี้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับพูดคุยเรื่องราวข่าวสารวัวชนกันนะครับ กับปอนำเพชรฟาร์มนะครับกับโค้งหนองปูนะครับกับวันนี้ผมจะหาซื้อควางกับควางบ้านเรากับคนละร้อยร้อยสิบบาทนะครับนี่กับปอนำเพชรความนะครับกับบอกให้ผมไปเบงเกฟาร์มนะครับขอบคุณหนองปูปอนำเพชรนะครับขอบคุณน้องนำเพชรขอบคุณที่มานปีเปียกนะครับที่มานเย่เชียนนี่ครับผมก็ไปเบงนะครับสักสิบห้าก้อนนะครับ แล้วก็ วันดีทุกท่านทุกคนครับวันดีนะครับเดฟเพื่อนนะครับซิดโกโตบอกว่าหลุนทราบวันดีกับคุณชวลิตวันดีทุกท่านทุกคนคุณจักรีบุญชัยนะครับวันดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับบางคนที่ไม่ได้ออกชื่อนะครับต้องกลับก็ออกไปนะครับบางทีอ่านไม่หมดออกชื่อไม่ได้นะครับ สำหรับคนดีเลยผมมีธุรกิจได้ต้องการให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์บอกมาได้เลยจิ้มมาได้เลยนะครับผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้หมดนะครับ เหมือนเรื่องฤทธิ์ยานยนต์ครับของน้องสมพรที่รุ่งนะครับเป็นรุ่นน้องของทางพุทธวิทยาคารและก็เป็นลูกนารุตบ้านก็เลี้ยงวัวชน นะครับค่ายรถอยู่ที่แยกเบญจมะนะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์นะครับค่ายรถมือสองผมกับประชาสัมพันธ์กันได้ได้นะครับประชาสัมพันธ์ได้ได้นะครับ พรุ่งนี้เปรียบตีนาคอนที่บนได้กับเปรียบต่อชาวตีนาคอนเดี๋ยวบอลโซ่ทุ่งกับโซ่ทุ่งก็นายกเข้ม สนามโซ่ทุ่งนะครับ ตั้งกลองให้ ห้างอีกนิดตาเพื่อน แต่พอห้างมันไม่ได้ยินเสียงแบบนี้ พอห้างไม่ได้ยินเสียง นะครับพอห้างอ่าพอห้างไว้วันนี้ไม่ได้ยินเสียง เดี๋ยวเขวนเขวนไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ พอห้างนึงไม่ได้ยินเสียงแล้วครับสมาชิก นี่ครับผมรูดเข้ามาสั้นๆก็ได้ยินเสียงกันนะครับพูดคุยทักทายกันเช่นเคยทุกคืนนะครับ อย่าลืมนะครับ กระนำลืมเบตเทิลไทยนี่ครับผมชอบเด็กคนนี้ครับชอบตะมากินครับเอาเสื้อแพ้หนักไกลไส้ช่วยไล่สดให้ผมไส้ช่วยไล่สดประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับน้ำดื่มเบตเทิลไทยนะครับ น้ำดื่มเบตเทิลไทยผมฝากไว้กันครับก็น้องๆคนที่ชอบตะมากินนะครับน้ำดื่มเบตเทิลไทยของคุณห้าหรือไทย ไพบูลย์สมบัตินะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับเด็กนี่น่ารักนะครับเขารู้จักทำมากินผมก็ช่วยวันดีกับน้องสุจิตรานะครับ นะครับ เอฟ ซี ตลอดการคงเกียรติชมอขอบคุณกับทุกท่านทุกคนนะครับ กาเบอร์โทรนะครับใครต้องการน้ำดื่มเบตเทิลไทยนะครับน้ำดื่มคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับศูนย์หกห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดนะครับน้ำดื่มเบตเทิลไทยนะครับช่วยกันส่งเสริมนะครับคนทำมาหากินนะครับ สำหรับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์ครับที่แยกเบญจมะค่ายรถนะครับแล้วก็ฟาร์มป้อนำเพชรฟาร์มนะครับฟาร์มป้อนำเพชรนี่ก็มีวัวเนื้อวัวนมชาโลเล่งกัดนะครับพร้อมหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่ว่า <coughs> มีธุรกิจอะไรต้องการให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์กับแจ้งข่าวกันมาได้นะครับแจ้งข่าวกันมาได้สำหรับคนที่อยู่พื้นที่นะครับที่จิตชายทะเลนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆครับน้องสุจิตรา นี่ผมแต่ว่าไม่มีแฟนที่น้องสุจิตรานี่ เอฟ ซี นี่ผมจีบแล้วนี่ผมมีแฟนแล้ว ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับนี่ครับถ้าเป็น เอฟ ซี ผมมีแฟนแล้วครับเสียดายจังนี่แต่ว่าไม่มีแฟน น้องสุจิตรานี่ เอฟ ซี ครับ ขอบขอบคุณออกมาร์กนะครับขอบคุณออกมาร์ก ผมมีแฟนอยู่แล้วครับแฟนผมก็คนจังหวัดสงขลาเหมือนกัน นะครับ แฟนผมก็เป็นเมกาเหมือนกันครับ ขยันทำงาน ก็ขายหมูขายได้กับเป็นเมกาขยันนะครับหน้าที่การงาน สุดยอดผมชอบ ว่าคือหนึ่งมีการแบ่งปันนะครับ สำหรับคนในจิตใจดีมีการแบ่งปันกับคนนั้นก็ไม่ลำบากไม่อับจนเด็ดขาดกับสิ่งใดแก่ช่วยเพื่อนได้ช่วยกันนะครับ การสมัคร ฟาร์มคู่ป้อนำเพชรนะครับใครสนใจเอาลูกเล่นะครับลูกเล่เองกัดไปเลี้ยงนะครับก็ไปเล่กันได้นะครับ ป้อนำเพชรฟาร์มนะครับ การสมัครเรื่องราวข่าวสารวัวชนนะครับ วัวชนนี่แกว่า วันที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามนี่ก็ผมก็แจ้งกันต่อเช้านะครับต่อเช้านี่ก็บอกเกินๆไปก่อนวันที่ยี่สิบสามนี่ของสนามเจนโกถามิรัม นะครับวัวสิบสองคูนะครับกองถามิรัมนี่สิบสองคู นะครับสิบสองคูกองถามิรัมที่ได้โปรแกรมมาแล้วนะครับก็ขอแจ้งให้ฟังคืนต่อเช้าเพราะว่าชนวันที่ยี่สิบสามนะครับ นี่กับไทยนะครับ คือ วันวัวชนไม่วัวชนกับไล่สดกันยายคาดนะครับไล่สดกันยายคาด ไปในลาววันนาเกียรติไม่เห็น ไล่สด ไปในรายวัน ผมไล่ในเฟซนู้กับผมไล่ในผมไล่ในเฟซของเกตจะเมา เฟซนู้มันจ่ายได้เร็วครับ คนนรงค์เข้าไปเล่ในเข้าไปเล่ในเฟซของเกตจะเมาได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้ มันอีกเรื่องหนึ่งผมเพิ่งชาร์จเบ็ดนะครับผมผม ถึงกับ เดี๋ยวไล่เรื่องนี้นะครับ นะครับพอดี เหล็กเดียวกันติดไส้นะครับถูกไส้กับเฟนหนึ่งเฟนไปธุระนะครับทำภารกิจถึงการเลยไล่เรื่องนี้นะครับ ไล่เรื่องนี้แต่ว่า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รักผมแล้วก็ขอบคุณแฟนตัวจริงของผมนะครับการนึ่งในดวงใจอย่างคนเดียวนะครับ แฟนผมก็ชัดเจนนะครับเขาก็เป็นคนนักเลงตรงๆนะครับคือชัดเจนนะครับ กาเพื่อนๆนะครับ กา ปีนี้จะลงปีใหม่กันนะครับกานามมากๆกาดูแลสุขภาพกันนะครับ ขับรถขับรานะครับครับ คือเดินทางตอนนี้ครับ เราต้องดูแลระมัดระวังนะครับวังทางรถเพื่อนวังทางรถเองนะครับต้องดูแลนะครับ การสมัครวันเปรียบนะครับที่ยืนยันการเปรียบแน่นอนกันต่อชาวสนามกีฬาชิงคูบานโซ่ทุ่งนะครับของพี่แชมป์นะครับก็นายกแชมป์จะยืนยันการเปรียบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สนามสายเก้านะครับยืนยันการเปรียบเหมือนเดิมวันที่สามสิบนะครับ สำหรับเรื่องราววันชนนะครับผมจะไหลไปเลยนะครับที่ว่าประชาสัมพันธ์ที่ติดกูไว้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนี่ก็สนามกีฬาจินโกทามิรัมนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับสนามกีฬาจินโกไหลใหญ่กระบี่นะครับแล้วก็ยี่สิบห้าสนามกีฬาจินโกบ้านนานาชาติรัตภูมิ แล้วก็ยี่สิบสี่วันเดียวเป็ดกูคว้าไว้กันหนาม่อมนะครับหนาม่อมสงขลานะครับ กาถึงน้ำมากาแต่ว่าซาบนน้ำไม่ท่วมก็ชนนะครับก็แจ้งมาจากหนองเบานะครับหนองเบาแจ้งมานะครับ การสนามกีฬาชนกูบ้าน หนาม่อมนะครับชนวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ สนามนานาชาติชนยี่ห้านะครับแล้วก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับชนกันสนามชนกูบ้านน้องบัวใหญ่รัชดาตรังนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับพลาดไม่ได้วัวสามลานส่งเส้นกับส่งลานส่งเส้นสนามกีฬาชนกูบ้านใส่ข้าวเบือวัวใส่ก้มนั่นเลือนนิมทองนะครับจัดเอาไว้อู้หิวนะครับ ข้าวห้าม เป็นจากการใส่ควาลีลายุทธพบกับ อาหลังสนามมุ่งทองไอ้ทุนนะครับกูนี้สามล้านสองแสนบาท แล้วก็อีกกูนึงไอ้ปานวังคีรีครับเชมจนเชมพบกับนินจากับอาจารย์สุวุฒินะครับกูนี้ก็สองล้านสองนะครับสุดยอดนะครับสุดยอดกูนี้สนามกีฬาชนกูบ้านใส่เก้าอำเภอหัวไซจะทำการชนในวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสองวันแล้วก็เปรียบวันที่สามสิบนะครับเรื่องราวข่าวสารวัวชนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันทุกท่านขอบคุณที่ติดตามกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใครจะนั่งกินข้าวกันรับประทานกินข้าวกันได้ร้อยนะครับกินข้าวกันได้ร้อยเลยไรสดไปพลางนะครับใบใหญ่นะครับ วันนี้ครับ กาสมับ ช่องทางที่ท่านจะติดตามข่าวสารวัวชนครับเล่ไรสดของผมก็ได้เข้าไปเล่ในรอบรัววัวชนก็ได้ครับรอบรัววัวชนกับมีสาระดีๆนะครับในวงการกีฬาวัวชนมากมายไม่ว่าเป็นเยี่ยมของเยี่ยมขาย นะครับไม่ว่าจะไปโยนอดีตวัวดังนะครับผมจะทำรายการในกล้องเยี่ยมของเยี่ยมขายเนี่ยต่อไปจะโยนอดีตดาวดังคลังอดีตกับโยน วัวดังคลังอดีตอ่า ไปดู วัวแต่เล็กแต่ว่าบางคนไม่ได้เคยเห็นบางคนก็ไม่ทันได้รู้ว่าเนี่ยตัวนี้ชื่อนี้เป็นผัวของตัวนี้ลูกตัวนี้ชนกี่อ้นกี่อ้นวัวที่ไหนนะครับดาวดังคลังอดีต โยนอดีตวัวดังโดยเกียรติชะเมากับที่มานรอบรัววัวชนนะครับ ก็ไปดูนะครับไปเยี่ยมโคกเยี่ยมขายเยี่ยมความพร้อมแต่ละขายแต่ละขายว่าเนี่ยความเป็นอยู่แต่ละขายอยู่บันปลื้อนะครับก็เลี้ยงซึ่งแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มว่าให้ผลิตลูกวัวมาได้ใต้เลือดดีๆนะครับมีไส้เลือดตัวไหน เลี้ยงดูประกอบผมอย่างไรนะครับ สำหรับวันเปรียบกับโซ่ทุ่งก็ยังยืนยันนะครับเปรียบต่อชาววันที่ยี่สิบสองเหมือนเดิมก็นายกแชมป์นะครับธีระยาธิพัฒน์นะครับ แล้วก็สามสิบยังยืนยันของใส่ก้าววัวใส่กำนันเลิศนะครับเทวาจิมตัง ในไล่ของผมว่ายังเปรียบเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับน้องสุจิตราน้องปุ้ยนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่านทุกคนนะครับ เอส เค นะครับ เอส เค นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไปเที่ยวโนเตลได้ครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับปูหมูของจีปุยนะครับตลาดสดและโนด นะครับอุดหนุนนะครับใจดีมากๆนะครับใจดีมากๆวันก่อนกับคนข้างๆนะครับ ก็บอกข้าวมานะครับสำหรับคนแก่ไม้ตังก็จีปุยให้เปล่าๆนะครับคนไหนมียี่สิบสามสิบก็ซื้อตามอัตภาพที่เขามีทางผมสนับสนุนกับเป็นคนที่ว่าใจดีพูดดีนะครับจีปุยตลาดสดระโนดนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนกันนะครับมีหุงมีห่านได้สั่งหมูก็ผ่านตรงมาได้เลยนะครับสำหรับคุณ ปุยนะครับ นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับ คนที่ว่า มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมในการออกชนออกเคียงตอนเช้านะครับเรียนเชิญที่สนามกีฬาชนโคบ้านโซ่ทุ่งนะครับตามที่เขาแจ้งไว้ในก็สนามในก็ยกเลิกการเปรียบผมก็ก็บอกไปนะครับยกเลิกกันนะครับ นะครับของเจปุยนี่ค่ายมู่วันหนึ่งห้าตัวหกตัวครับคือคนใจดีนะครับพูดดีใจดีนะครับอยู่ตลาดสดลาโนดผ่านไปผ่านมาก็แวะกันได้นะครับซื้อหมูซื้อได้ครับ นี่ผมจะวัวติดขู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนกันนะครับ สำหรับหมูสดนะครับคุณภาพดีของเจปุยนะครับตลาดสดลาโนดอุดหนุนกัน นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอบคุณมากพิวิทย์นะครับของพิวิทย์ก็เสื้อก็ยัดไว้แล้วหนึ่งตัวนะครับยัดไว้แล้วหนึ่งตัววันก่อนถ้าว่าไม่ยัดก็หมดแล้วนะครับผมผมเบื่ออย่างทอเราเสียเลย นะครับ พี่เศร้า คนช่วยเรากันเลยอยู่กันกับที่มัน ของพลครับขับเบนกับที่มันของพี่ตีแมนยูครับพี่น้อยพี่น้อยครับพี่น้อยพี่เศร้าที่น่ารักโอ้ซาโรดวัดดีนะโอ้ เน่นช้างวัดดีครับผมนะครับพูดคุยทักทายกันนะครับ ที่ผมบอกค่ายนะครับไส้เลือดแม่ลูกทานกว้างจัง นะครับผมซื้อแม่มาซะเมื่อหน้าแล้วนะครับแล้วก็มาส้มลูกผู้ใดติดลูกทิ้งหนอคิดหนึ่งตัวผู้ นะครับแล้วก็ตัวน้องผมมาส้มรวยกว้างดังกำลังซาดก็ผมก็ได้ผู้ลาวนะครับแต่บักพวกที่มันผมก็บอกกูคิดไปคนแล้วนะครับบอกกูคิดถ้ากูคิดเอาก็คือต้องค่ายยาวของพอหัวคอนถ้ากูคิดไม่สนใจกับผมต้องบอกค่ายคนอื่นนะครับ อีกตัวนึงก็เป็นแม่ของลูกวิษณุ นะครับผมซื้อมาตอนทองตอนนั้นก็เสียหมื่นเนาะห้าหมื่นแต่ก็ตอนนี้มันก็ได้ลูกเจ็ดตัวแต่ก็มันพร้อมจะคิดกาลูกเมียติดตัวมันอยู่กับลูกซิ่งหน่อเขตแต่ว่าผมก็ค่ายตามราคาเราอีกใกล้พื้นเท่าแกเราซื้อแล้วค่ายไอ้พอเพื่อนซื้อได้นะครับพอเพื่อนว่าเออแม่กับลูกราคา หมื่นแปดหมื่นเจ็ดอ่าสองหมื่นว่ากันไปนะครับตามสภาพบัวนะครับเราใกล้เราต้องให้คนซื้อซื้อได้คนใกล้ก็ต้องคือว่า ใกล้ได้นะครับ แต่สำหรับซื้อแม่วัวชนมาตีราคาเนื้อเจ็ดแปดพันครับมันก็ไม่ดีใกล้กันหรือนะครับสำหรับแม่วัวนะครับ ก็เมื่อลูกไอ้กวางกับผมซื้อมาสามตัวช่วงนั้นซื้อมาสามตัวเส้นนะครับสามตัวเส้นผาบีเบิ้ลเขาผมมาตัวสามหมื่นห้านะครับอายุใดไม่ถึงสองปีนะครับ ก็สำหรับตอนทานกวาง เรื่องกับลูกทานกวางสามตัวเส้นพี่นะครับคืออย่างน้อยชุดคือสามหมื่นนะครับ กับผมซื้อผู้มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เมียมาตัวหนึ่งแล้วก็ลูกเมียชุดหนึ่งสามตัวเส้นไปให้พี่เบิ้ลตัวเจ้าเบิ้ลชุดหนึ่งนะครับ คือสามเลือดแม่สำคัญครับใส่เลือดแม่สำคัญ แค่ก็ว่าพอดีกันแม่ไม่ดีก็มันให้ลูกชนน้อยดีมาพุทธนะครับ ตัวที่เก่งๆตัวที่เก่งๆพอดีไปซุ่มแม่ดีกันครับตัวมันได้ดี นะครับแม่เป็นสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าไก่ว่าวัวว่าปลากัดยิงปลากัดลาวครับยิงแม่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันใส่เลือดวัวเหมือนกันครับตอนนี้ลูกวัวแกชนกันก็ว่าใส่ชนกันร้อยจังไส้เลือดแม่ดีไส้เลือดพอดีมาพบกันกับไส้เลือดวัวชนต่างเพศครับตอนนี้ลูกพุทธไม่มีครับลูกพุทธไม่มี ตอนนี้ไส้เลือดของใคร ดีเลว เลี้ยงให้ดีวางให้ดีเลี้ยงให้ดีเคียงให้ดีวางให้ดีเคียงดีกันครับต่อหน้าเพื่อน แล้วก็เกียรติดีกันครับ วัวเป็นตัวจังอู้กันเกียรติไม่เป็นไม่ดีตามเบื่อเอาตั้งเพื่อนครับ การเรื่องราวตรงนี้ครับ การคนเกียรติสำคัญครับคนเกียรติคนเคียงคนเลี้ยงสำคัญประกอบกันหมดนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับใครต้องการให้ผมช่วยประชาสัมพันธ์ตรงไหนก็แจ้งข่าวกันมาได้นะครับ เรื่องฤทธิ์ยันยนต์นี่ก็ราคากันทุกคืนของน้องสมพรที่ส่งกับสี่เยกเบญจมะค่ายรถมือสองกับลูกนารุต แล้วก็อ้อจกอปอนำเพชรนะครับปอนำเพชรฟาร์มนะครับประกาศกันทุกคืน นะครับ แล้วก็ สมัครความกู้กำนันนุ่นนะครับการประกาศให้ตั้งเหล็กความของกำนันนุ่นเหล็กพอลืมตั้งไม่ไม่กับเหล็กไม่ดังกับพุ่มประกาศให้ในบนแล้วกับประกาศใส่สดใจตาลอดจนว่าตอนนี้ผมก็ภูมิใจนี่กับฟาร์มก็ดังนะครับแล้วก็ฟาร์มกู้ลำพูราของนายกชนะรุ่นร่ามความกู้ไอ้กวางตังนะครับแล้วก็มีลูกส้มใจนึกมีลูกไล่ตัวกับวันเองถูกไล่ตัว นะครับ แล้วก็ฟาร์มกู้กูกุ๊กนะครับลานตะกาความกู้โม่เปลวเป็นกุลฟาร์ม นะครับแล้วก็ฟาร์มกูอีกไล่ไล่ฟาร์มความกูตากฟองความกูซี่ยศกูม่าน นะครับ บางทีคนว่าให้ไปในไล่วันครับบางทีผมไปไล่ <coughs> ผมไปไล่ในเครื่องนี้กับเครื่องนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับทุกบล็อกไปเดือนนะครับเดือนเต็มนี้ก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะไล่เครื่องนี้ซึ่งเครื่องนี้ชาติเบ็ดกับพึ่งพึ่งเต็มนะครับผมเลยไล่นะครับผมมีสองเฟสเฟสเกียรติชะเมากับเฟสเกียรติชะเมากูซกหัวจนเด่นตายนะครับวันนี้ก็ไล่ในเฟสของกูซกหัวจนเด่นตายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟังรับชมกันทุกคืนนะครับขอบคุณกันทุกคืนนะครับที่รับชมนะครับ ก็เราพูดคุยทักทายกันนะครับ พูดคุยทักทายกันนะครับ เหมือนน้ำดื่มกับน้ำดื่มที่ว่าผมต้องการที่ช่วยครับ <coughs> น้ำดื่มของน้อง ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำดื่มเบตเทิลไทยนะครับโดยคุณห้าฤทัยไพบูลย์สมบัตินี่ครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับผมชอบว่าเด็กคนนี้รู้จักทำงานนะครับรู้จักทำงานนะครับติดต่อเบอร์โทรได้เลยสนับสนุนน้ำดื่มเบตเทิลไทยนะครับเบอร์ศูนย์หกห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดนะครับ วันดีน้องบอลนะครับก็น้องบอลครับ กา สมัครวันชนครับไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าวันเคียงครับเอ็นเลยวันในเฟซว่ายกเลิกนะครับรายการวันที่ยี่สิบสองก็ชาวว่าไม่เคียงแต่ว่าวันชนนะครับยังชนเหมือนเดิมนะครับ นะครับ โทรศัพท์โทรศัพท์ไปเก้านะครับเดี๋ยวก็อนุญาตรับโทรศัพท์นะครับ